ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire ครับทุกคน แบบเดียวกันไปเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็ผมไม่ไม่มี skin ไม่ได้เติมนะ อ๋อ เราก็มาคนเดียวครับ คนเดียวเฟี้ยวเสมอ นัดเล็กๆ เชฟก็ ด่านเกาะสวรรค์ครับ ก็ได้เครื่องบินใครมาไม่รู้ เอา กดลงเฉย ไม่เป็นไร เดี๋ยวลงไปที่พีคเลยนะครับ ไม่ถึง ไม่ถึงเฉย โอเค ก็ยังมีล่ม เฟี้ยวๆของ ASUS นะครับ โอเค เราจะไปกัน ลงพีกันไปเลยนะ ก็ไม่ต้องกลัวหรอก คนมันไม่ได้เจ๋งเลยหรอก เก็บก่อน ตรงนี้ไม่เปลี่ยน สะดวกดีเนาะ ไม่ต้องเก็บเอง เอาเล็งแล้วหยุดวิ่งเฉย แล้วก็ไปกันเลยไอ้นายบนบ้าน เอาตาย โทรศัพท์เองไม่ดีเหรอ ตรงนี้มี เป็ดน้อยด้วย ก็เก็บของกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ ต้องหาก่อน คนอยู่ไหน โอเค ตอนนี้เราเห็นมันแล้ว เอาตาย โอเคนี่ก็เป็นกระเป๋าสามครับ ก็เดินไปเก็บของแล้วครับ มีเห็ดด้วย เก็บเห็ดกันกัน เฮ้ยตรงนู้นมีคนนะ หนึ่งคน กระโดดโยงโยงอยู่ ยิงมันครับทุกคน เฮ้ยตรงนู้นมีคน เหมือนด้านหน้าจะมีคนนะ ก็เดินไปดูแล้วไม่ต้องกลัว นี่เราก็ต้องคิดว่าเรายิงสู้เขาได้ นี่ครับ เอาก่อนว่ามันอยู่ไหน เมื่อเราเจอเหมือนมันจะโดนยิงตายนะ พอเราเจอมันปุ๊บ เราก็เดินไปเลยไม่ต้องกลัวเลยหรอก นี่เราเห็นมันเอา เอา เอาไม่เห็นกูจริงดิ เอาไม่เห็น เออตาย เฮ้ยมีอีกตัวนึงอยู่ด้านล่าง เสียงปืนนะเสียงปืน ยิงใครวะ ต้องหาตัวมันก่อนทุกคนนะไง แม่งเล็งยากชิบหาย นั่นแน่ ตอนนี้ก็เหลือสามสิบสามคนแล้ว ถ้าไม่รวมผม ผมก็จัดไปแปดตัวละ แต่ก็เดี๋ยวในคน เอาแม่งโดนแต่กระทะ แตกไม่รู้ไงคน เอาตาย เอาตาย นัดเล็กๆไปดี เก็บ airdrop ก่อนนะ airdrop เฮ้ยมีที่อะไรด้วยนะ ซ่อมเกาะเหรอ ด้านหน้าเรามีคนครับเราไม่สน เดี๋ยวต้องไปเก็บไปเก็บ ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนนี้น่าจะดีแล้วก็ปืนพกเปลี่ยนกับปืนนี้ แล้วก็เฮ้ยหน่อยคน แป๊บแป๊บตอนนี้ไม่ว่าง เดี๋ยวทิ้งยาไปสักอันก็ได้อยากได้กระสุนมัน ตอนนี้ผมยังหาเอ้ยนี่ไง นัดเล็กๆนัดไปไหนวะหลังต้นไม้เหรอ เอ้าตายเฉย